ตาใหญ่นี่ครับนี่มันตาน้อย ร่วมเห็ดอู้เห็ดตะไคร้ก็ได้หลายเนาะ
ไปอยู่
ได้ครับมันมันครับผม มาสองคนที่มาดนไป
เห็นแล้วไปอยู่อยู่หลงไป
ฮะ
ข้างแยก
เจอปลาเห็ดผึ้งเขาเจ้าบ้าน
ที่
คักบ่พี่น้องพุ่นอืมเห็ดผึ้งเขาเจ้าบ้าน งาม ตะไคร้ทั้งเห็ดปวกบ้าน พี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลย นี่อันนี้เห็ดปวกจิ้มลึกๆเด้อ จิ้มลึกๆอันนี้ โอ้ยใบไม้ออกก่อน นี่เอาไปเอาถอดเลย สวยงาม สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนแฟนเนียวครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้กับพาพี่น้องเฮาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าแล้วครับ เข้าเทื่อนึงแล้วก็มีเทื่อสองเทื่อสามแล้วครับยามครับเขาเรียกว่ายามครับ เห็ดออกอยู่ครับพี่น้องไปรุ่นกันครับผม มาไปครับพี่น้อง ลงรถปุ๊บพอทันทีเลยพี่น้องเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งข้าวเจ้าครับผม
แหกหมัน
แหกมันโอ้ยพี่น้องเอ้ยจอดรถปุ๊บเห็นป๊าบครับผม เพิ่นเข่ากายครับนี่ดอกใหญ่นั่นดอกน้อยครับนั่น
ดอก
พุ่นครับดอกหนึ่ง เนี่ยเอาดอกใหญ่ก่อนยายว่า บ่ได้อยู่เลิกได้อครับเห็ดนะ อยู่ตีนโคกครับผม ออกอยู่สุมองครับ เอ้ยเห็ดไข่เหลืองหวาน ไข่เขียวยาวเลยหันครับของเขาเข่าไก่พี่น้องเอ้ยเห็นมันรี่อยู่ครับ
มันก็ต้องออก
เป็นรถหนทางครับไม่ได้อยุ่เลิกดอก เอ้ยมักกระดุมน้อย อ่าสะสมไปเรื่อยๆ อืมพอแล้วอีกว่าพี่น้องเห็ดตะไคร้น้อยครับ ออกใหม่ๆเลยผม ไปรุ่นกันต่อพี่น้องตาใหญ่นี่ครับนี่มันตาน้อย ร่วมเห็ดอู้เห็ดตะไคร้ก็ได้หลายเนาะ
ไปอยู่
ได้ครับมันๆครับผม นี่นี่ห้อยเขาเจ้าจิ้มเห็ดปวกแต่เอเลี่ยอยู่
เฮ็ดปวกอันป้านนะ
ครับปวกแดงปวกฟ้าน
อันนั้นปวกป้านนะห้องเจ้าเอาอยู่ ว่าบ่ปวดจะโค่นหยังสนอ
โค่น
โค่นนี่ก็บ่มี โค่นซื่อ
<laughs> โค่นผู้เฒ่าแต่เก่า หาไปสั่นนะครับเอ้ยผู้ใดพ่อก็จังได้เนาะ
แม่น เดี๋ยวสิอ้วยไปแล้ว
เท่ครับเห็ดไข่พี่น้อง พอดีงามครับผม อ๋อสะสมไปเถามื้อนี้เห็ดไข่หลายเด้อมื้อนี้นี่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 เห็ดแดงเขา นี่นี่นี่เห็ดแดงเขานี่ เห็ดแดงเห็ดแดง เมื่อวานนี่เขาบ่เห็น ได้บ่ล่ะ
เลย
ได้อยู่ติ ดอกนี้แดงจึงครึ่งอยู่นี่ นี่ใหม่ๆเลยนี่ดอกนี้ กำลังออกพี่น้องกำลังออกช่วงบ่ายครับ ช่วงเที่ยงช่วงเที่ยง หืม ได้แล้ว
เห็นดอกนี้ไม่ใช่อีกแล้ว สัญญาหนีไปหาทาง
นี่ไข่มันพี่น้องกำลังออก โค่นไหลออกก็ออกตลอดถ้ามองใดมันออกเนาะพี่น้องย่างหาคักๆแล้วครับ หาคักๆแล้วสิเห็นกัน อีน้อยโอ้ยหักซ้ำ อีน้อยหักจ้อย ได้ดอกบานมา
มาหาแต่ได้ไปดู
ดอกนี่
มาหาแต่ได้ไป ดงดอกเห็ดตะไคร้ก็จะได้กินเนี่ย
งามได้ดอก อีน้อย แต่ก็เชี่ยหาชื่อว่าแหละเนาะโอ้นี่เขา อยู่กลางทางเลยเถอะ
โอ้มันเหยียบแล้ววะ
จักบ่บ่ เชี่ยหลังคอรอกันเนาะ เนาะ หมองมันเนาะ
ชัดเนาะ
เขี่ยเห็นเลยเออ เขี่ยปุ๊บเห็นเลย ปั๊บเขี่ยปุ๊บเห็นปั๊บหล่นนั่น
กำลังสิขึ้น
มันออกมันออกเป็นพืชเลยต้นนี้กำลังขึ้นก็มี
โอ้
อืม
งามขนาดนี้ดอกนี่
งาม ดอกมันก็ขอรอขึ้นมาอยู่ อีน้อยมัน
ดอกนึง
เขี่ยปุ๊บเห็นปั๊บเลยแมันบ่ เห็นอย่างน้อบ่ อยู่หม่องคนเหยียบ ปีนขึ้นมาเบิ่งดู
โอ้ยตะไคร้ที่เท่า
เอา งามคักเห็ดเผิ่งข้าวเจ้าครับพี่น้อง นี่แก้ว เผิ่งข้าวเจ้าครับดอกบัวใหญ่ดอกงาม
นี่
นั่นแหละเห็ด ดอกสวยๆ งามแท้ กำลังออกเนาะ
อืม
สวยงามเลย เจอปลาเห็ดผึ้งเขาเจ้าบาน คักบ่พี่น้องพุ่นอืมเห็ดผึ้งเขาเจ้าบาน งาม หลายดอกแล้วเด้ ไข่ทั้งเห็ดปวกบาน พี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลย นี่อันนี้เห็ดปวกจิ้มลึกๆเลย จิ้มลึกๆอันนี้ เอาใบไม้ออกก่อน นี่เอามาถอดเลย สวยงาม
โอ้ยมาดอก แต่แปะแต่ว่าคือแต่ว่า
กำลังออกใหม่ สรุปเห็ดมื้อนี้พี่น้อง ก็ได้หลายเห็ดหลายอย่างอยู่ครับ มื้อนี้เห็ดต่อไข่เป็นไงครับมื้อนี้เห็ดแดงหน่อย ครับประมาณนี้แหล้วพี่น้อง เมื่อกันครับไปล่างมัน <laughs> ไปล่างไป ไปลวกเนาะ ลวกอัดถุงไว้อัดฟิตไว้กิน มาพี่น้องล่างเห็ดครับบัดนี้ ออกจากโคกมาแล้วครับ มาล่างครับบัดนี้ สรุปเห็ดมื้อนี้สวยงามเลยครับพี่น้อง มือละเล็กละน้อยครับ หนึ่งใส่ถุงอัดฟิตไว้ครับยามนั้นก็แกงขะกันแกงร่วมกันครับผม แบ่งแกงไปเรื่อยๆครับ